วันนี้เอาแนว unbox
Unbox ครับวันนี้ ก็จะเอาตัว Industrial Switch ของ CGC นะครับ ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ มาฝากกันรุ่นนี้
คือตอนนี้ CGC เน้น Industrial เพราะว่าตลาด Industrial มันโตนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอก โลกของอินเทอร์เน็ตมันออกมาสู่ ทุกที่
ครับ
เพราะนั้นมันก็ต้องเป็น Industrial ความเป็น Industrial เนี่ยใน นิยามอย่างหนึ่งก็คือ มันทนทาน ต่อการใช้ในทุกๆที่
ครับ
ในทุกสภาพอากาศ
ครับ
อ่ะโอเคอะไรมาเอาบล็อกเลย
Unbox วันนี้ก็เป็น
เคลี้ยงลงไปก่อน
<laughs> ก็จะเป็นรุ่น IPS นะครับ 803 GSM นะครับ
กล่องยางหนา
กล่อง
มานี่ไม่ต้องห่วง
นี่ฮะ unbox ออกมาเลยในกล่องเก็บไว้อย่างดีฮะรุ่นนี้
นี่ นี่ packaging แล้วหนา แล้วปัญหาอย่างหนึ่งนี่เอาแผ่นนี้มานี่ต้องช่วยถามเลยอ๋อนี่เป็น
manual
เป็น manual
ตัวนี้ก็จะเป็น Industrial นะครับ Switch Manage นะครับ รุ่นที่รองรับมาตรฐานที่เป็น IEC 61850-3 นั่นก็คือมาตรฐานที่ใช้กับโรงไฟฟ้านะครับ สถานีผลิตไฟฟ้าต่างๆ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็จะ require ตัวสเปคตัว 61850-3 นะครับเวลา ของเราก็จะมีรุ่นนะที่เรามีของให้พร้อมที่จะให้
ทดสอบ
ทดสอบนะครับ ก็จะเป็นรุ่น IPS
ซื้อไปได้เลยไม่ต้องทดสอบของ CGC นี่ถ้าบอกใช้ได้ก็ใช้ได้
ตัวนี้รองรับ 8 พอร์ตที่เป็น 10/100 นะครับ 3 พอร์ตที่เป็น 100/1000 SFP นะครับ Manage นะครับ
นี่ใช่ไหมนี่เป็น S นี่เป็น RJ45
RJ45
ตัวนี้ก็เป็น SFP
SFP นะครับ ตัวนี้รองรับมาตรฐานที่เป็น IEC 61850-3 นะครับ รวมไปถึงตัว Sync Cox ที่เป็น IEEE 181588 PTP นะครับ V2 Support ที่เป็น Good Message นะครับ Good Message ก็จะเป็นเหมือนโปรโตคอลที่ใช้ในการคุยระหว่าง สถานีไฟฟ้าต่างๆ ตัวนี้มันจะมี support นะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น Redundant Cabling นั่นก็คือตัว Microlink นะครับ หรือปัจจุบันก็จะใช้เป็นตัว ERPS นะครับ หรือพวก Spanning Tree ต่างๆ ตัวนี้ support
ความหมายคือเราส่วนเนี้ยเวลาไปต่อเชื่อมออกไปอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม เป็นลิง
เป็นลิงเป็นวงกลมเนี่ย
วง เพราะฉะนั้นเวลาที่มันตัวนึงขาดเส้นที่ขาดก็วิ่งออกทาง
ใช่ครับ ถูกต้องเลยตัวนี้ก็จะมี โปรโตคอลตัวนี้ support อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของไฟนะครับรองรับ 24 โวลต์ แล้วก็ 48 โวลต์นะครับก็คือใช้แหล่งจ่าย ได้ทั้ง ที่เป็นแหล่งจ่าย 48 และ 24 ด้วยนะครับ แล้วก็ รองรับนะครับมาตรฐาน Industrial นะครับที่เป็น IP30 นะครับ แล้วก็ Microlink ที่เป็น ความเร็วน้อยกว่า 10 millisec นะครับ ใช้ได้ 250 ตัวนะครับ Microlink นะครับ แล้วก็จุดสำคัญอีกตัวหนึ่งของตัวนี้ก็คือรองรับ เรื่องของอุณหภูมิที่ต่ำมากๆก็คือ 40 ถึงแล้วก็สูงสุดที่ 85 เลย
บ้านเราผสมเจอความเรื่องของความร้อนแบบว่า
ความร้อนครับตอนนี้ก็จะเหมาะนะครับ ที่อยู่ในสถานีผลิตไฟฟ้า นะครับ โรงไฟฟ้าหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการใช้งาน ตัวมาตรฐานตัวนี้ครับฝากไว้ด้วยครับ
โอเค มัน industrial ก็จะทนทาน
ทนทานแน่นอน
แน่นอน สีสันสวยงาม
10 ปีไม่มีพัง
10 ปีไม่มีทางเลย ทนเกิน
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเค
ครับ